เข้ารายการนะครับ เข้าตามสคริปต์มาเลย
ค่ะ
พร้อมครับห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะพบกับรายการ
ครับ
Sport Hero นะคะ รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีกีฬาในสายเลือดกับ friendsaarinen และ
และผมมุ้ยครับผม
ค่ะ
เอ้าน้องเฟรนเป็นไรครับเนี่ย มีพยาธิในลำไส้เปล่าครับ โอ้โห แล้วแต่งตัวมาซะแนวเลยวันนี้
โห พยงพยาธิอะไรอ่ะ ที่แต่งตัวแบบนี้เต้นแบบนี้นะคะ ก็จะได้เข้ากับบรรยากาศของรายการเราไง
โอ้โห แล้ววันนี้ของรายการเรามีอะไรมานำเสนอครับ
แต่งตัวแบบนี้ เต้นแบบนี้
อ่า
ทายมาว่ามีอะไร
โอ้โห ลำไทยปะเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เอาใหม่ทายอีกที
โอ้โห อย่างนี้ต้องใช่แน่เลย
อะไร
ลิเกป่ะครับเนี่ย โอ้โห
พอละพอละ
ไม่ใช่เหรอ
ยิ่งถ่ายก็ยิ่งเข้าป่า
เอานี่เราจะไปป่ากันอีกครับเนี่ย
ไม่ใช่ มันก็แค่สำนวนอะ
อ๋อ
ที่จะบอกว่ายิ่งถ่ายก็ยิ่งผิด สำหรับวันนี้นะ
อ่า
รายการของเราเนี่ยจะมีอะไรมานำเสนอ ก็พาผู้ชมนะคะ ไปชมพร้อมกันเลย
ครับผม แล้วก็กลับมาแล้ว
นี่
อย่าเพิ่งกลับมาก่อน เป็นยังไงบ้างครับ
ลืมอ่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างคะ สนุกหรือเปล่า แล้วเราชอบไหม
อ่า โอ้โห สุดยอดเลยครับ
โอ้โห จัดเต็มกับเราอีกนะเนี่ย ถ้าจะจริงจังขนาดนี้นะ ช่วงหน้านะคะเฟนเนี่ยนัดกับพี่ฮีโร่ไว้ค่ะ ลองไปเจอกันเลยว่าคนเป็นๆที่เล่นจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไง
แล้วผมก็มีคำถามมากมายที่จะถามพี่เขาด้วยครับ
ค่ะก็อดใจรอแป๊บเดียวนะคะ กับช่วงหน้ารายการ Sport Hero รายการจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีกีฬาในสายเลือด เดี๋ยวมาพบกันค่ะ
โอเคครับ
ครับครับ
เป็นนักกีฬาหรือว่าเป็นใครเป็นนักร้องนักกีฬา
เป็นโรคอะไรดีเป็นโรคเป็นโรค
เป็นมโนให้พี่เขาเป็นไร
เอาเป็น
อยากสัมภาษณ์ใคร
นักร้องก็ได้
เป็นเบาหวานอยู่
นักร้องดีกว่า นักร้องง่ายกว่า
ใครชื่ออะไรชื่ออะไร นักร้องใครดี
เกาหลีได้ไหมเกาหลี
ดูเบ้าหน้าพี่เขาแล้ว
ดงบังดงบัง
โอ้เกาหลี
จินตนาการว่าพี่เขาเป็นใครได้
เกาหลีอะไร
ไม่เทียบไม่ติดสักคน
อันนี้ล็อกคงคุย
ตายแล้ว
เอาเกาหลีก็ได้อะเกาหลีอะมาอะ
อันนี้ ล็อกคงคุยนะสัมภาษณ์ล็อกคงคุย
ให้พี่เขาเป็นวันหนึ่งอะ
น้องเขารู้จักหรือเปล่าล็อกคงคุย
เกาหลี เกาหลีอะ คาโนชิวะ
นั่นมันภาษา
อ๋อ
ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่น
ใช่ นี่ไงถ้าพูดถูกมันจะไม่ฮา
อ๋อโอเค
ต่อเลยครับ เกาหลีอะ
ชื่ออะไรดี ยงกุ๊กยงกุ๊ก
เอออ่ะ
ยง คล้ายๆกับยงคุก
ติดคุกมานาน
นี่
พร้อมครับ
เกาหลีเลย
ห้าสี่สามสอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ๋อยงคุกครับผม
ค่ะ จากวง
วงอะไรไม่รู้ วงอะไร เราติดตามอ๋อ
BAP BAP ไงคะ
อะไรนะ
BAP
อ๋อ BAP โอเค
ค่ะ
yes sir
ค่ะคุณยงกุ๊กนี่เริ่มแบบว่ารู้ตัวว่าชอบเรื่องของการร้องเพลงหรือแต่งเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อ๋อตั้งแต่3 ขวบครับ ตอนออกจากท้องแม่นี่อ้อแออ้อแอมาเลย
ร้องเพลงมาเป็นทำนอง
แล้วพอตอนนี้9 ขวบแล้ว ก็ยังอ้อแออ้อแออยู่
พูดไม่รู้เรื่อง
ยังพูดไม่ได้พูดไม่ได้ยังพูดไทยไม่ได้ใช่ครับ
ค่ะ เราเข้ามาเนี่ยเริ่มมีแบบว่าใครมาติดต่อหรือเปล่ามาเป็นศิลปินอย่างนี้
อ๋อเราก็เริ่มมีการประกวดร้องเพลงมาเรื่อยแล้วก็มีค่ายมีแมวมองมาดูเราอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วได้รางวัลอะไรมั่งหรือเปล่าคะ
ก็มีการเต้นแล้วก็ร้อง
อื
ได้รางวัลมาเรื่อยจนแบบมีค่ายดังมา
ม ค่ะแล้วเพลงล่าสุดตอนนี้เพลงอะไรคะ
จับตัวร้องไป โอ้โหเพลงอะไรนะตอนนี้ <laughs> เพลงเบาๆครับตอนนี้กำลังดังมากเลยครับใจที่นู่นครับ
ติดชาร์ตใช่ไหม
ติดชาร์ตอันดับหนึ่งครับผม
อืมเห็นอยู่ว่าติดชาร์ตแบบว่าพุ่งแบบว่าจาก 20ขึ้นมาหนึ่งอย่างรวดเร็วเลย
เออ ใช่ครับเพราะว่าแฟนเพลงแฟนคลับนี่โหวตให้
ล้นหลามเลยนะคะ
ใช่ครับเยอะแยะมากมาย
ค่ะแล้วมีอะไรจะฝากไหมเนี่ยวันเนี้ย
ก็ฝากถึงแฟนคลับด้วยนะครับที่ยังเป็นห่วงยังคุกอยู่ <laughs> แล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ติดตามผมไปตลอดนะครับผม
ค่ะก็อย่าลืมติดตามนะคะคุณยงกุ๊กจาก VIP ด้วยละกันค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ โอเค